มันก็ขึ้นของมันเอง ก็เราหยุดมันไว้ไม่ใช่เหรอ อ้าจนมันนอยาวเบิ่งที่เสียง นอน้อยๆนี่ อ้อมที่ นอนนี่เด้พี่พิม โอ้โห บ่เห็น โอ้ยได้บ่เนาะหนีบ งามอยู่ นอนอ่อนพี่น้องถือฝน อืมพี่พิม เดี๋ยวนะพี่ อันนี้ได้ปะ
ยุงกัดทะลุถุงมือ
อืม สองเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ เอากินมา
เออ เออ เต็มเลย กิ่งก้าน
เข็มมาเด้อ
อืม
เอาตั้งทับไว้ตรงนี้เหรอลูก เอาตั้งทับไว้ตรงนี้แหละ
หืม
เราจะได้ไม่ต้องแบกลงไกล พี่น้องเบิ้งป๊าด น้องงามๆเบิ้งกำลังขึ้นกระไร เราก็จะเอานอพอดีกินไปก่อนนะพี่เต๋อ พอดีเผามานะ อืม สองเนาะ นอนนี่ยังไม่ได้เถอะเนาะ ออกมา ละ ไปก่อไม้ต่อลูกเอาถุงปุ๋ยวางไว้นี่ละ เดี๋ยวสิออกไปน้ำก่อนแบกไปน้ำก่อนเนาะ
อืม
ได้เต็มแล้วค่อยลงมา อืมกินมันได้ด้วย โอ้สองนอพี่น้อง ขิมอ้อมไปพุ่นลูก งามงามเลยจ้ะ เออพี่ คักคักคัก อืม งามสีชมพูองตองเลย จ้ะ สองนอ ไป ได้ได้ได้ โอ้ อันนี้ยัง นี่ไปกินมาก่อนนี่
หึ
นี่มาเลย
อืมเจอแล้ว
โอ้หลายตัว อืม
อืมหนึ่งสอง
อืม ปลา หน่อใหญ่แล้วพี่กินเนาะ อ่อนพี่น้องเอ้ย ของกินบ้านเฮา อืมมีบ่ลูก
นี่ ได้ไหม
ได้ได้ได้ เอาหนึ่งพี่น้อง เอาใต้ๆแน่ อืม ว่าสิมาผู้เดียวพี่น้องลูกสาวขอมานำนะ ก็เลยให้เพิ่นมาจับกล้องให้
ยังไงเต็มกอเลย
พี่น้องมาเบิ่งนำกันหมานบ่พี่น้องหมานหมานหมานคักหมานคัก อันนี้ก็มีคนมาขุดเอาอยู่เด้อจ้ะแต่เพิ่นหาขายเพิ่นก็สิเอาหน่อบักใหญ่ๆเนาะ อืม อ่อนพี่น้อง
เอาได้ไหม นี่
อืม พี่เก่ง สุดยอดเลย ทำน้องพี่น้อง
เต็มกอเลยอะ
อืม พี่น้องออกมา เต็มเลย อืม อืม สี่นอหานอ เดี๋ยวพี่หิมถ่ายอยู่นั่นแหละเดี๋ยวแม่มา ป๊าด
อือฮึ
โอ้ยจักนอนแล้วเด้ก่อนนี่
สิบกว่าหน่อได้ไหม
อืมสะอ่อนครับ
เก็บใส่ถุง
มาพี่กินมา
โอ
มาทายมึง้ดู ป๊าดสามหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองเนาะ โอ้ยหมานแล้วพนักงานบรรเทาหมานแล้วพี่น้อง ที่ได้ขึ้นซุมือแล้วบัดนี้ อันถามผู้ใดก็ว่าหันได้ออกหันได้ออกขึ้นมาเบิ่งกันหน้าวะ กำลังอยู่ในช่วงตัวกันพี่น้อง โอ้ย เอาไปเผาบ้านลูกย่านลูกพาลูกคำเนาะพี่น้องเนาะ ไปเผาบ้าน
เต็มเลย
เฮ้ย สุดยอดเลยพี่คิม
มันไม่หนักเหรอ
อืม ให้ไปกินมานึง
เขาหาแล้วมันไม่ได้ไซส์ขนาดของเขา หน่องามมาก
หน่องามเนาะ สุดๆมาได้ไหมมาได้ไหม โอ้ยพี่น้องเอ้ย หมานหมานหมาน ขอลูกหมาน มาแล้วมา
นี่ไงแม่ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
ช่ำๆเลยพี่คิมเอ้ย
เนี่ย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว มาลูก มาแล้วมา
อู้
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เจอทุกกอเลย เอาไว้นี่ก่อนใช่ไหม
นี่นี่
อู้
สนุกไหมล่ะพี่ขิม
สนุก
<laughs> ลูกสาวมากเลยพี่น้อง ไม่อยากให้ม้าดอก ขอมาน้ำ เอาวางไว้นี่ก่อนบ่ลูก
อืม
มันเต็มไหม กินอ้อมไปพูดได้ลูก น้อง ไป น่าสิคิม ดูข้างหลังหนูดูข้างหลังหนู
หืม อู้ หักได้เลยเหรอ นี่ อุ้ยแม่ได้โคนมันมาด้วยอ่ะ ว้าวโคตรฉ่ำเลยน้ำกระเด็นใส่ตาหนู
สอนลูกให้หาอยู่หากินพี่น้อง เวลานั้นเพิ่นจังสิหากินเองได้เนาะจ้า มาลูกมา ขึ้นระวังนิดหน่อย
ไม่ค่อยลุกเท่าไหร่ ลงไปดูกอข้างล่างเหมือนจะมีนะ
มาลูกมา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  มามา เอ้ยสะอ่อนหน่อไม้เป็นคนมักหน่อไม้พี่น้องเห็นหน่อไม้ก็สะอ่อน อ่อนๆเลยนี่ ว้าไปเห็น ไปเห็นมาบ้างอันนี้
โอ้
โอ้ โอ้ย
หักได้ไหม เอามีดเสียบเอา
ว้า สะอ่อนนะลูกเนาะ ดูดิ เอานี่
อืม นี่เอาได้ไหม
สั้นปะลูก
ฮะ
สั้นไป อ๋อไม่สั้นหรอกนะ
อืม
อืมพี่น้อง
อุ้ยนี่อวบ นอน นอนตั้งนอนนอนนางดิน
โอ้
ขาว
เอานี่ได้นอนเด้อ ปาด มื้ออื่นมาแต่เช้าเหรอ มื้ออื่นลูกไปโรงเรียนพี่น้อง ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็สิฟ้าวมา
อ้อมตัวเลย
โอ้ย
อืม
คักคักคัก
ตรงนี้อีก เขี่ยออกมันจะหน่อใหญ่มาก
ว่ะ
เนี่ยแม่
มีบ่ลูก เดี๋ยวนะ
หมดแล้ว
มากัน ป๊าดพี่น้อง กอนี่ก็ได้ได้จากนอนี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายาย ให้ได้หน่อไม้เนาะลูกเนาะ เวลาเขาป่าผนเขาบ้านเฮาก็สิแบบขอเจ้าที่เจ้าทางเด้อพี่น้อง ขอเจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นเบิ่งเขาเนาะ นี่ก่อเก่าเฮาจะลูก
เดี๋ยวมาทางนี้ เออ
หนูก็แนมเบิ่งน้ำเด้อลูกว่ามันมีมีหน่อไม้บ่เด้อ
หืม
แนมทางมันอยู่อันหกนั่นเด้อ นอนนะ ได้ไปกลัวแล้วนอสองนอ ไปข้างบนก่อนมาลูก หาหมองต่ำๆก่อน ค่อยจังสิลงง่ายซั่นเด้ บ่อยากพาลูกขึ้นสูงมันหนักพี่น้อง เอาเห็นเด็กนอนนึง เอาถึง
อืมอันนี้หน่อยยาวมาก มีอีกหน่อหนึ่งไหม ยาวแล้วอ่ะ
มันมีคนสั่งป้องเขาชอบกินป้องป้องมันอ่ะ เนี่ยเขาชอบแบบนี้ว่างั้น เนี่ย
ลองดู
เขาชอบแบบนี้
อ่อนมาก มันจะหนัก
ไปขึ้นมา
เราขึ้นสุดได้แค่นี้เหรอ
ขึ้นได้อีก
โอ้สามหน่อสีชมพูเลย
นอนหน่อยพวกลูกเดี๋ยวค่อยมาเอา ไป ไปเจอลงข้างล่างก็ลูกมันสูง เอาหาง่ายๆก่อนเพราะมันพอได้อยู่ข้างล่าง จ้า พี่น้องผานกเค้าบ้านเฮาก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวสิพาลูกเลาะก่อนเนาะเดี๋ยวสิมาสรุปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า จ้าถ้าถูกใจจังใดก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาได้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า